กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ปั้นหรรษา
สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูแป้งในหน่วยของฤดูฝนนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูแป้งก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาให้เด็กๆได้ทำกัน กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของครูแป้งนะคะ ก็เป็นกิจกรรมงานปั้นนั่นเองค่ะ เด็กๆอยากทราบไหมคะว่าวันนี้คุณครูแป้งจะให้เด็กๆปั้นรูปอะไร อ่าเด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูแป้งก็จะให้เด็กๆมาปั้นอุปกรณ์กันฝนนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันเลย
อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีแผ่นรองปั้น ดินน้ำมัน ถ้าอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบดินน้ำมันขึ้นมา จากนั้นนำมานวดนวดนวด ปั้นปั้นปั้น คลึงคลึงคลึง ให้เป็นรูปอุปกรณ์ป้องกันฝนตามที่ต้องการค่ะ พร้อมทั้งตกแต่งบริเวณรอบๆให้สวยงามด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆสร้างสรรค์ผลงานเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายภาพหรืออัดคลิปวิดีโอเพื่อมาบอกเล่าเรื่องราวให้คุณพ่อ คุณแม่ ผู้ปกครอง หรือคุณครูฟังด้วยนะคะ เพื่อเป็นการฝึกพัฒนาทักษะทางด้านภาษาให้กับเด็กนั่นเองค่ะ